เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็สู่เกม Microsoft Flight Simulator นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้าเครื่องบินทางการทหารนะครับ ซี สิบเจ็ด นั่นเองนะครับทุกคน ต้องบอกว่าโมเดลมันดูสวยมากนะแต่ว่าข้างในมันยังแบบไม่เสร็จนะทุกคนเหมือนกับว่าเขายังทำอยู่นะครับด้านในก็แบบจะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ นี่นะครับ คืออีกถ้าอีกรุ่นหนึ่งอ่ะมันจะเป็น cockpit ของอ่า Boeing นะครับ แต่อันนี้คือเขาทำแบบว่าจะเป็นเหมือนของจริงเลย แต่ว่าเขายังทำไม่เสร็จนะ ก็ยังมีแบบปุ่มนู่นปุ่มนี่ยังใช้งานไม่ได้เยอะแยะเลยนะครับทุกคน เห็นไหมแต่ปลั๊กเบรกนี่ใช้ได้อยู่นะ ดูด้านในก็ยังไม่เสร็จเลยไหมลวดลายก็ยังเป็นแบบยังเป็นก้อนๆอยู่เลยทุกคน เนี่ย มีเปิดฟงเปิดไฟด้วยนะ จี พี เอส ก็มีนะครับ ตอนนี้คือปัญหาคือผมหาปุ่มอันนี้ไม่เจอเลย ไอ้ปุ่มอันนั้นน่ะนี่ไฟ beacon ใช่ไหม กดตรงนี้อันนี้กดได้หมดเลยนะเห็นไหมแต่วันนี้กดได้อยู่นะทุกคนนี่ ที่ผมเลือกใช้อะเพราะว่ามันจะมีฟังก์ชันพิเศษทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกัน ตอนนี้ผมยังหาไอ้ที่เปิดแบตเตอรี่ไม่เจอว่ะอันนี้จะเป็นที่เปิดเครื่องยนต์อะนะอันนี้หาเจอแล้วแต่ว่าแบตแบตเตอรี่อยู่ไหนก็ไม่รู้อะดูดิเนี่ยมันยังกดไม่ได้หลายอันเลยนะทุกคน เนี่ย นี่นะครับ เห็นไหมเนี่ยยังกดไม่ได้นะแสดงว่ามันยังไม่เสร็จนะครับ ปัญหาคือผมหา ไอตัวแบตเตอรี่ไม่เจอเว้ย จะเปิดแบตเตอรี่ไงที่จริงอะมันก็ไม่ต้องเปิดหรอกที่จริงอะมันก็เปิดได้อยู่แล้วนะ เห็นไหมไฟยังออกอยู่เลย แต่หาไม่เจอจริงๆว่ะทุกคน โอเคครับเช็คก่อนโว้มีแค่นี้เหรอ เฮ้ยดูดิคันบังคับแม่งเล็กนิดเดียวเองทุกคน นี่กับ <laughs> นี่เป็นของของเล่นเลยทุกคนครับ แล้วก็อันนี้น่าจะทำยังไม่เสร็จนะดูดิ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ไหม อืมยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ แต่ดูลักษณะภายนอกนี่คือแบบว่าก็สวยงามมานะ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมจะใช้คีย์ลัดแล้วกันนะ เฮ้ยลองเปิดดูดิ อ๋อกดตรงนี้ก็ได้นี่ว่านี่ไง สตาร์ทเครื่องยนต์หนึ่งนะครับ คือไม่ต้องเปิดแบตเตอรี่ใช่ป่ะ คือเปิดตัวนี้ก็คือเปิดได้เลย อ่ะเสียงเครื่องยนต์มาแล้ว อ่ะเฮ้ยมาแล้วว่ะ แต่ยังไม่เห็นหมุนเลย คือตรงเนี้ยมันมันกดได้นะแต่ว่ามันไม่หมุนให้เว้ยทุกคน เห็นไหม ไม่เห็นจะหมุนเลย อาจจะต้องรอนิดนึงทุกคนน่าจะต้องรอ โอเค แล้วก็พิเศษนิดนึงนะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นปุ่มที่จริงอ่ะไอ ไอมันสามารถที่จะเปิดด้านหลังได้นะเห็นไหมตรงเนี้ย โดยการปุ่มกดปุ่มนี้ครับทุกคน Open Door นะครับ นี่เนี่ยที่ผมเลือกใช้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนดูนะว่าเฮ้ยมันเปิดได้นะตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็เปิดได้นะประตูข้าง นี่ดูสิ อย่างเท่ทุกคนครับ เป็นไง อันนี้เหมือนเลโก้เลยนะ โอเคครับหมุนแล้วหมุนแล้วอ่ามาแล้วทุกคนครับ เนี่ยสามารถกดได้ ไฟ beacon เปิดให้หมดเลย นี่กดไม่ได้ ก็กดได้ประมาณนี้แหละทุกคน อ่ะปิดเลยปิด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  โอเคเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เปิดได้นะเห็นไหม ตรงประตูตรงนี้เห็นไหมทุกคน ก็อย่างเท่อะทุกคนครับ อ่ะปิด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  โอเค เอามันปิดปะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ปิดหรอทุกคน มันน่าจะบักกันเนี่ยเบื่อทรงละ เฮ้ยปิดดิ ปิด แย่ทุกคนครับมันไม่ปิดให้ ไม่ เรียบร้อยครับทุกคนน่าจะต้องเปิดไปตลอดการบินแล้วแหละ เนี่ยดูดิมันเด้งกลับอ่ะ เพราะมันต้องมาทางนี้เว้ย เฮ้ยมันไม่ปิดให้จริงเหรอทุกคน เฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ผมไม่ปิดให้อ่ะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เครื่องยนต์หนึ่ง สอง สามก็ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้รอเครื่องยนต์ที่สี่นะครับ เออใส่แบบไม่ได้ทุกคนครับ คงจะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดต่อไปอะนะ เฮ้ยหน้าจอหาย ปกติแล้วคือมันจะขึ้นให้เรานะหน้าจอตอนนี้มันไม่มีแล้วอ่ะ แปลกดีแปลกดี ตัวนี้ครับสามารถเซตได้นะถึงแม้จะมันจะไม่ขึ้นนะครับ เซตได้เหมือนเดิม <laughs> โอเคไม่เป็นไรเราก็ไปอย่างนี้แหละ มันก็ยังไปได้อยู่นะ อ่ะยี่สิบห้าแล้วทุกคนครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า อ่าเร่งเครื่องนะครับทุกคน อ่านี่ไปแล้ว เหมือนเดิมนะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ดอนเมืองอะนะ นี่ จริงๆแบบนี้ก็ดีนะเราจะได้เห็นแบบว่าเออในตัวเครื่องของเครื่องบินจริงๆอะแบบถ้ามันไปเอาของโบอิ้งมาใส่เราก็แบบว่าเราจะกดฟังก์ชันพวกนี้ไม่ได้เลยทุกคน เราก็เอาแบบนี้แหละเท่ดี ลัดสนามมาเลย เราจะไปทัวร์กรุงเทพกันนะครับทุกคน ก็เห็นเครื่องบินอะไรแปลกใหม่ก็เอามารีวิวให้ดูนะ เอ้า ดู โอ้ตายแล้วทุกคนครับ เนี่ย ดูนี่ดิ มันไม่หุบให้เราเว้ยคือแบบอย่าไปเปิดนะถ้าใครโหลดมาเล่นเนี่ย คือมันค้างเลยดูดิ เราไม่น่าไปเปิดเลยนะ ใช่ปุ่มนี้ป่าวะที่เรากดไป อันนี้มันไม่เกี่ยวนะมันเป็นไฟ เฮ้ยโอ้โหตรงนี้จริงด้วยเรียบร้อย นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้เราก็ไปกดตรงนี้ตั้งนานนะไม่เกี่ยวตอนแรกก็นึกว่ากดตรงนี้แล้วมันลงมาเว้ย ที่ได้นะครับตรงนี้ต่างหากล่ะ โอเคโหไปไปโทษเขาซะนานเลยนะว่าเฮ้ยมันบั๊กหรือเปล่านะครับ ตามจริงไม่ใช่นะเราไม่รู้เองทุกคน เออไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ขึ้นละ โอเค แฟลป สิบห้าองศา เฮ้ยเลยวะเฮ้ยเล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 ย ตอนนี้สิบองศานะโอ้มันไปมันไปถึงยี่สิบเลยเหรอ ผมว่าน่าจะสักสิบองศานะไม่เกินนี้ ครับหมุนหน่อยหมุนหน่อย อ่า flap ก็ได้อยู่นะเห็นไหมมันก็ลงมานะครับตรงเนี้ย เออผมว่าโมเดลมันดูสวยมากเลยนะ อันนี้เป็นของแคนาดานะครับ อ่ามาละ เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย นี่ครับเครื่องบินทางการทหารของเรานะครับสี่สิบเจ็ดนั่นเอง โอเคครับพร้อม take off เลยเครื่องสุดเลย ไปจ้าไปจ้า นี่ ไปแล้วไปแล้ว เครื่องบินโคตรใหญ่เลยทุกคนครับรู้สึกว่าจะหนักเป็นแสนกิโลเลยนะ เยอะมากนะทุกคนครับเครื่องบินลำนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเราลองแบบว่าน้ำมันเต็มถังดิแล้วก็แบบหนักสุดๆเลยนะดูมันจะขึ้นได้ไหม คือตอนนี้ขึ้นเครื่องอ่ะแบบว่ามันหนักมากๆเลยนะครับ เราจะดูว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่า เฮ้ยจะสุดรันเวย์แล้ว โอเค นึกว่าจะขึ้นไม่ได้ซะแล้ว โอเคครับรู้สึกว่าจะเกิน ความเร็วเกินนะ ครับ Landing gear up ตอนนี้แบบว่าสมมุติเราแบบว่าขนแบบคนมาเยอะมากเลยแล้วก็ขนน้ำมันมาด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องต้องบอกเลยว่ามันจะหนักมากๆเลยทุกคนครับ ความเร็วก็ยังอันนี้อยู่นะ speed brake ช่วยหน่อย ขึ้นมา speed brake อ่าขึ้นอยู่นะ ครับปิด speed brake แล้วก็ไต่ระดับความสูงขึ้นไปนะครับ มันหนักไงทุกคน <laughs> มันหนักมากนะ นี่กำลังขึ้นมาแล้วทุกคนครับ อาจจะช้าหน่อยนะ อาจต้องเพิ่มแรงแล้วล่ะทุกคน เนื่องจากเราขนรถถังมาเยอะนะครับ ไป ในเวลาแบบว่าเอารถแบบสมมุติแบบว่าเราแบบเอารถแบบโดดเอารถแบบว่าแบบเคยเห็นในหนังใช่ป่ะเวลาแบบว่า เครื่องบินมันมันบรรทุกพวกรถอย่างเงี้ยเครื่องบินทางทหารแล้วมันแบบว่าเปิดท้ายใช่ป่ะแล้วมันก็รถมันก็ลงไปเงี้ยแล้วมันก็แบบกางร่มอย่างเงี้ยเราจะลองดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่า มันเปิดได้ไหม งอได้ด้วยเว้ย อย่างเท่ นี่ครับทุกคนครับแล้วก็ให้ทหารเขาโดดลงไปนะ อันนี้คือไม่มีอะไรเลยนะที่จริงน่าจะมี prop หน่อย นี่นะครับ แล้วก็แบบรถก็ออกไปอย่างเงี้ย นี่ครับเป็นการส่งทหารนะครับ เท่มากๆเลยอ่ะทุกคนครับ โอเคปิดแฟลป โอเค โอ้นี่ขนาดหนักมากเลยนะมันยังแบบว่าขึ้นมาได้เลยทุกคน แค่ปิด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  เลย เนี่ยผมวันนี้ก็ใช้งานได้นะ เฮ้ยโอ้โหต้องแบบ control ตลอดนะทุกคน ผมว่าผมว่าแบบว่ามันดูเท่ดีนะเครื่องบินนะ เฮ้ย เร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อย มันหนักไงทุกคนมันหนักมากเลยอะน้ำมันอะมันหนักน้ำมันแน่เลย นี่ไงโอเค เครื่องบินหนักเกิน ตอนนี้ความเร็วเพิ่มนะครับ speed brake ชะลอความเร็วหน่อย โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันที่ สุวรรณภูมินะครับ ครับ speed brake พอก่อน <laughs> บีด้วยนะ speed brake พอก่อนไม่ใช่นะ โอเคโอเค เนื่องจากว่าตัวเครื่องมันหนักมากนะครับเราต้องรีบลงแล้ว ต้องไปอ้อม ความเร็วสามร้อยกว่าน็อตเลยเหรอวะ เร็วมากเลยทุกคนครับ speed speed brake ช่วยหน่อย อ๋อมันห้ามเกินสามร้อยหกสิบนี่หว่า เครื่องเขาแบบว่ามาอย่างนี้เนาะ limit อยู่ที่สามร้อยหกสิบ สี่เครื่องยนต์นะทุกคนครับ โอ้เท่มากเลยอ่ะ นี่ครับมาขับในไทยอ่ะนะ เครื่องบินทางทหารของเรา ยับปิด โอเค โอ้หนักมากอ่ะรู้สึกว่าหนักอ่ะจริงๆนะ คือผมปล่อยจอยสติ๊กไม่ได้เลยนะทุกคนครับถ้าเราปล่อยปุ๊บหัวมันหัวมันจะดิ่งลงเลยอันนี้คือเราต้องคอย control ตลอดแล้วก็ไม่มี autopilot ด้วยนะครับ โอเคโอเค เราจะไปฝั่งนู้นกันนะ นะเป็นการส่งรถถังนะครับไปที่สุวรรณภูมิ ใกล้ๆแค่นี้เอง ใกล้ๆนิดเดียวนะครับสุวรรณภูมิตรงนี้นะ แต่ถ้าขับรถไปอ่ะเอ้ยนานนะทุกคน เออนานนานแต่ถ้าเครื่องบินไปแป๊บเดียว ไม่ไม่ต้องแบบว่าเจอรถติดอะไรนะ ที่ถ้าเขาทำแบบว่าแบบ ออกแบบดีๆนะครับแล้วก็ใส่พวกสีเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะดูดีมากเลยนะ แล้วก็ทำให้มันดูสมจริงอีกสักนิดนึงก็จะดีมาก เอาละ โอเคผมใช้ speed brake ช่วยอยู่นะครับ ก็ต้องรอให้เสร็จอะถ้าเสร็จนี่ผมว่าน่าจะโอเคแล้วแหละ โอเคจะถึงแล้ว นะครับเครื่องบินเรา นี่ดูประเทศไทยเราทุกคน เครื่องบินมันสวยจริงว่ะ สวยจริงสวยจริง ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดน็อตเลยเหรอวะ ต้องบอกเลยว่าเร็วมากเลยนะครับตอนนี้ เนี่ยครับขนรถถังมา โอเคครับได้เลิกแล้ว เราจะ บินไปฝั่งนู้นกัน ไปจ้าไปจ้า ไปฝั่งนู้นนะทุกคน ต้องใช้ปีกหลังช่วยนะครับ ต้องบิดอะเนี่ยมันต้องบิด ไม่งั้นมันจะมันจะมันจะหมุนช้า speed brake ช่วยนะครับความเร็วเกินแล้วไม่ใช่เกินสิมันเร็วเกินนะครับตรงนี้ ครับ ผ่อนเครื่องยนต์หน่อยนะครับกลางล้อได้ โอ้ยเดี๋ยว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  ครับ landing gear down ลงแบบฉุกเฉิน flap full โอเคครับความเร็วเกินนะ ตอนนี้คือยังแบบไปดูด้านนอกไม่ได้ทุกคนตอนนี้ต้องแบบว่า อ่ามีสมาธินะครับ โอเคเราเอา อ่ารถถังมาส่งแล้ว ต้องช่วยชะลอความเร็วนะครับ โอเคตอนนี้ก็กำลังทำการ ล่อนลงนะครับทุกคน ปิดได้ความเร็วที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบน็อตนะครับอยู่สูงเกินไปนะครับต้องลงหน่อย โอเค มาจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เนี่ยล่อนลงง่ายก็ง่ายๆเลย ตอนนี้เครื่องมันหนักด้วยแหละทุกคน อ่าดูจะเป็นยังไง โอเคครับ ขาวสามแดงหนึ่ง ต้องลงมาอีกนิดนึง จอมอนิเตอร์ก็ไม่ทำงานด้วย โอเคอยู่ในอันนี้ละ อยู่ในความสูงที่โอเคละจะอยู่ต่ำเกินไปนะครับเร่งเครื่องหน่อย ช่วยดึงขึ้นไปหน่อยช่วยดึงขึ้นไปหน่อย อยู่ต่ำเกินไปนะครับ ต้องเร่งเครื่องยนต์อะนะ ในการที่ช่วยให้เครื่องบินมันดึงขึ้นไปข้างบนนะครับ ให้มันช่วยดึงหน่อย เอาครับ เสียแรงแล้วตอนนี้ <laughs> ลงได้ไหมเนี่ย โอ้ย น่าจะลงก่อนแล้วทุกคน เรียบร้อย ลงก่อนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังไม่ลง ยังไม่ลง บังคับยากชิบเป่งเลย โอเค speed brake เรียบร้อยนะครับ คือมันน่าจะไม่มีระบบ reverse นะผมว่า มัน reverse ได้ป่าวะ โอเคครับถึงแล้ว yeah speed brake ได้ โอเค เราจะไปจอดกันตรงนู้นนะครับ ไปจอดเอารถถังลง <laughs> ไปส่งรถถัง จากสุดอนเมืองมาสุวรรณภูมินะครับ โอเค ซีเวย์มันเยอะมากเลยทุกคน เยอะจริง เยอะจริง <laughs> เบรกไม่ค่อยจะทันอะนะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ตรงไปเลยแล้วกัน เส้นใหญ่ เส้นใหญ่ มาแล้วจ้า ลืมเปิด ลืมปิด flap เก็บ flap ก่อนทุกคน เดี๋ยวจอดตรง jetway เปล่าแล้วกันนะ มาแล้วครับ มาแล้ว เย้ <laughs> มาถึงจนได้นะครับ ใกล้ๆนิดเดียว เอาชนเฮ้ย โอ้ เรียบร้อย เลยมานิดนึงนะ อ่ะเดินหน้าอีกนิดนึง เดินหน้าหน่อย ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวจอดตรงนี้เลยก็ได้ทุกคน เป็นไรเนี่ย มัน reverse อ๋อ มัน reverse ได้ว่ะ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ จอด โอ้โห เครื่องมันแรงจริงว่ะทุกคนครับ โอเค reverse speed ได้นะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดู นี่ ตอนแรกก็นึกว่าไม่ได้นะ ที่จริงลืมกด โอเค ได้เวลาขนสัมภาระลงนะครับ อันนี้ป่าวะ อันนี้ เรียบร้อยทุกคนครับ งั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe ช่องผมด้วยนะทุกคนครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะทุกคนครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย